เอาละครับ วันนี้จะมา Unboxing Leatherman ตระกูลฟรีที่เพิ่งได้มานะฮะ นี่ อันนี้เมื่อตอนได้รับของมาก็เปิดเช็คกันนะครับผม ยังไม่ได้จับตัวครีม เอ้ย ไม่ใช่ ยังไม่ได้จับตัว Tools มันเลย อันนี้ฮะ เป็น Leatherman FREE T4 นะครับผม นี่มาในแพ็กเกจ ขนาดกระทัดรัด อันนี้จะเป็น Leatherman P2 เพิ่งได้มา เมื่อวานซืนนะฮะ อันนี้ ซองใหม่ครับ เอามาเปลี่ยน สลับกับซองเทา เพราะว่าผมว่ามัน ใช้งานลุยกว่า อ่ะ มาดู P2 P4 กับ P2 กับ T4 เทียบไซส์กันนะครับ นี่ ไซส์มัน ก็ T4 จะเล็กกว่า แต่ว่าเรื่องความหนาเนี่ย หนากว่า ก็จะมี ตัวพลาสติก เยอะกว่านะครับผม แล้วก็นี่เขาติดกันด้วยนะ เพราะเป็นแม่เหล็ก อันนี้จะเป็น ต่างค่ายนะฮะ ผม เหลือวิกอยู่อันเดียวละ เมื่อวานปล่อย Victorinox อะไรรุ่นอะไร Trail Master ไปของใหม่เลย อันนี้จะเป็น Victorinox Huntsman นะครับผม นี่เทียบดู นี่ฮะ โอ้ เหลือเชื่อเท่ากันเลย วิก Huntsman กับ T4 เนี่ยขนาดเท่ากันเลยฮะ แสดงว่า ซองมัน จะได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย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  เอา ใส่ได้ ใส่ได้พอดีด้วย <laughs> ไอ้วิกตกกระป๋องไปซะ ซองนี้ได้ T4 ละ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ อันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆมาตอนเย็นเลย ทางมาจากร้านอะไรล่ะ นี่มีใบประกันด้วย อันนี้ประกัน 25 ปีนะฮะ จากร้านตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ Leatherman อันนี้ร้าน Outdoor รังสิตครับ Outdoor รังสิต นี่มีชื่อเรียบร้อย โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า อันนะ นี่ครับ นี่ อันนี้จะเป็นใบมีด โอ้ เปิดใหม่นี่ ยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวพอรีวิวเสร็จเดี๋ยวคืนนี้ค่อยหยอดซุปเปอร์ลูป อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ของ Leatherman นะครับผม เริ่มวางจำหน่ายปี 2019 ก็การใช้งานก็จะเขาเรียกว่าอะไร one hand operate ผมอาจจะใช้ศัพท์ผิดถูกนะ เพราะว่าเพิ่งมาเล่นพวก tools พวก multi tool ก็ยังไงก็ไม่ใช่นักรีวิวเท่าไหร่นะผมนักถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ บางอย่างก็รู้งูงูปลาปลาแต่บางอย่างก็รู้บอกได้เท่าที่รู้นะครับผม มันก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ทำงานของผมอันนี้จะเป็นตะไบ มีตะไบหยาบตะไบละเอียด ปลายแหลมมากครับ พวกนี้เนี่ยใช้งานต้องระวังนี่ มันจะมีพิเศษเพิ่มมาก็คือเป็นแหนบเนี่ยไว้ถอนขนเนี่ยไว้หยิบเอากล้องไม่ล็อกโฟกัสอีก ถือกับมือนะฮะเนี่ย นี่เป็นแหนบก็เก็บไป โอเค อันนี้เครื่องมืออีกด้านหนึ่งนะครับผม ก็กดทีเดียวฮะ มันจะเด้งออกมา นี่ อันนี้ก็จะเป็นไขควงแฉกนะฮะ ก็จะมีที่เปิดขวด ด้วยที่เปิดขวด เก็บไป อันนี้ก็จะเป็นที่ไว้เย็บหนังนะฮะ ไว้เย็บหนัง ไว้เย็บรองเท้าอะไรได้หมดเลย คมมากนะฮะ แต่ว่าของผมเนี่ยเอาไปเย็บที่ใต้สะพานลอย นี่กรรไกรใหญ่ กรรไกรตัวนี้ใหญ่มากฮะ พอได้ตระกูลฟรีมาผมก็เลยปล่อยเวฟทั้งชุดเลย ชุดใหญ่มากปล่อยเวฟไป ลงแป๊บเดียวมีพี่ๆสนใจรับไปหมดเลย นี่ครับสปริงเนี่ยพอเข้าล็อกมันปุ๊บมันจะเด้งเลย ตอนแรกนึกว่ามันขี้เกียจนะเนี่ย นี่ กดตัวนี้ฮะ แล้วก็พับเก็บได้เลย นี่ครับ Leatherman FREE T4 T เนี่ย ตระกูล Free เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 นะครับ 3 ซีรีส์ก็จะมีเป็นตัวนี้ก็จะเป็น P P ก็จะมี P2 กับ P4 ตัวนี้ก็จะเป็น T P เนี่ย Plier นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น T T เนี่ยก็ย่อมาจาก Tools ก็จะมี T2 กับ T4 ตัวนี้เป็น T4 นะฮะ จะเป็นตัวใหญ่กว่า ก็ ตัวเนี้ยผมว่ามันน้ำหนักเบาดี พกพาง่าย อันนี้ก็ อ้าววิกหลบไปก่อน นายไม่ใช่พระเอกวันนี้ อันนี้ก็จะเป็น P2 นะฮะ ที่เพิ่งได้มาเมื่อวานซืนก็ หลังจากเล่นดูก็ชอบมากฮะ เจ็บแต่จบ <laughs> เนี่ยมันจะเป็นแบบพอสะบัดแรงๆเนี่ยปุ๊บ คีย์มันก็ออกมาเลย นี่ดูสิ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะฮะ แม่เหล็กแรงสูง นี่พอพับเก็บ ชึบ ไม่ล็อกโฟกัสอีกละ นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็น ตัวเนี้ยใส่น้ำมันละ ลื่นปลื้ดเลย ต้องระวังมากๆครับ เพราะว่าคมจริงๆ ผมโดนบาดมานิดนึงแล้ว เมื่อวานตอนที่หยอดน้ำมันมันเนี่ย นิดเดียว นี่ถ้าเมียรู้เนี่ยเมียตีตายเลยนะเนี่ย นิดเดียวนะเมียคะ นี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ใช้งานง่ายมากฮะ มือเดียว ถ้าเป็นLeatherman อื่นๆ ก็จะต้องเปิด ใช้2มือช่วยฮะ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือเนี่ย มันก็จะเยอะกว่า นะฮะ นี่ ลื่นปลื้ดเลยพอหยอดกรรไกรละ เอ้ย ไม่ใช่หยอดกรรไกรสิ หยอดน้ำมัน นี่ อันนี้กรรไกรเนี่ยผมยังเปิดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ บักดีดเลย มันแจ่มตรงนี้แหละ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็น รีวิว unboxing และรีวิวแรกผม ในพวก multi tool เลยนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะฮะ ก็ถ้าใครที่ สนใจหรือชื่นชอบก็ลองไปหาข้อมูลดูใน YouTube นะฮะ เยอะแยะเลย แล้วเราจะมาป้ายยากัน โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ